เนี่ยเอ็กค่านะครับเรืออย่างเท่เลย ถ้าขับเรืออย่างเท่เลย <laughs> ไปพี่น้องเราจะไปหาเรือใหญ่กันเรือบัก พูนดูดทรายอยู่พุ่นเนาะ ขี่เรือเล่นส้มโขง ล่องโขงล่องโขง ท้องฟ้าปลอดโปร่งขนาด โอ้ละดิ่งไปใส่เรือบักลำพุ่นล่ะพู ปะ ปากถ้วยอยู่กันเลยพุ่นบ่ รถแมบๆกันบ่ปากถ้วยหั่น แม่นเหรอ <laughs> คือนะ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในเรือเลยพี่น้อง ชมสองฝั่งโขงนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะ ฟังเสียงหินพี่น้องเอ้ยน้องสุดสวด นู่นนู่นเรือลำนู้นน่ะเรือลำเล็กก็ดูดอยู่นู่น จอบจอบ ดูดหินได้นั่น พี่ลำใหญ่ก็พี่พี่น้อง ลำนี้ก็ดูดหินด้วยกันเนาะเรือบักลำใหญ่เนาะของคาโด อันนั้นพี่น้องฟัง ลาวเนาะครับเนาะคุณก็เจ้าก็ดูดหินดูดทรายกันคุณ เห็นไหม นะ กองทรายเขาเจ้าเนาะครับเนาะ เจ้าดูด เจ้าก็ดูดด้วยกันบ่แม่นแต่ไทยดูดเนาะนี่ก็ท่าทรายอีกนี่ครับเนี่ย ตัวนี้เรือ เรือของเสี่ยท็อปบ่ นู่นท่าทรายฝากของเนาะครับนี่เรือเราครับพี่น้อง นี่เรือคาโดครับลำใหญ่ ยังบ่ฮอดได้นี่ เนี่ย ผมซูมมาเฉยๆไง ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณสามร้อยเมตรก็ฮอดละ แง่ เขาดูดหินกัน น้ำแดงหุ่นๆครับหินนี่น้องสุดๆแหละครับ พูนฟังไปทางพุ่นไปพูนมุมพุ่นเนาะพูนพุ่น พุ่นมุมนู้นนะปากถ้วยนะพี่น้องเออพูนมุมพุ่น ปากถ้วยเขาเจ้าเอิ้นปากถ้วย แต่ว่าฝั่งที่ผมอยู่ที่ผม นั่งเรือออกมานี่เขาเอิ้นหนองงิ้วนะท่าอุเทนนะครับ นี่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  นี่เรือดูด หินคาโดเนี่ย เต็มยุ้งใหญ่เนี่ยพี่น้อง แปดรถสิบล้อนะ เต็มยุ่งใหญ่นี่แปดรถสิบล้อครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะขึ้นเรือแล้วผมจะผูกเชือกแล้วจะไปเอากุญแจบล็อก เพื่อ ไป